นะคะจะมาสอนวิธีการแต่งคลิปนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในการโปรโมทนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือก็คือแอปพลิเคชัน CapCut นะคะ เราอัดคลิปวิดีโอนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาสู่ CapCut เลยนะคะ แล้วก็ทำการเลือกโปรเจกต์ใหม่นะคะ วันนี้ถ่ายภาพมาสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ สวยไม่สวยไม่เป็นไร เราสามารถตกแต่งได้ด้วย CapCut นะคะอ่ะวันนี้พอมาดูปุ๊บ แตะไปที่นะคะ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอใช้คลิปของพี่เบนคลิปนี้แล้วกันนะจ๊ะอ่ะแล้วก็แตะคำว่าเพิ่มด้านล่างนะคะ แตะเลือกคลิปที่เราต้องการนะคะ เลือกคลิปที่เราต้องการ แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ แตะคำว่าเพิ่ม คลิปก็จะถูกบันทึกกลับเข้ามาแบบนี้ ทีนี้เราอยากให้รูปของเรานะคะ หรือคลิปของเราเนี่ย อาจจะถ่ายมาด้วยกล้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราอยากให้มีสีผิวเรียบเนียนนะคะ สามารถทำได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างคลิปแบบนี้ก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ อาจจะมีความมืดหรือความสว่างอะไรพวกนี้เราปรับได้หมดเลย ดูเครื่องมือด้านล่างนะคะ ทุกคน เครื่องมือตรงด้านล่างนะจ๊ะ เครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีเครื่องมือด้านล่างอยู่ตรงนี้นะคะ ให้แตะไปที่คลิปหนึ่งครั้งก่อนนะคะแตะไปที่คลิปหนึ่งครั้งให้มีสีขาวรอบแบบนี้นะ ให้มีสีขาวล้อมรอบคลิปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกเครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะคะ ไปที่อ่าไปที่การปรับแต่งนะคะ นี่เลยการรีทัชค่ะนะคะ นี่ค่ะ การรีทัชนะคะ เราแตะคำว่ารีทัชตรงนี้นะ แตะคำว่ารีทัชนะคะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เขาก็จะทำการอ่าเราก็เลือกนะคะ เลือกรีทัชเสร็จปุ๊บนะคะ ก่อนที่เขาจะรันเนาะ เราก็ต้องใส่การตั้งค่าตรงนี้เราคือใบหน้า เลือกคำว่าใบหน้านะคะ เลือกคำว่ารีทัชใบหน้านะคะ แล้วก็เลือกเลยค่ะว่า เห็นไหมคะ เขาก็จะจับไปที่ใบหน้าแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เลือกเลยค่ะว่าจะให้เรียบเนียน ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้เป็นโปรนะคะ ไม่ต้องใช้นะ เดี๋ยวเสียตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นมาเลือกตรงนี้ค่ะ ผิวเรียบเนียนนะคะ สีผิว หรือจะทำให้หน้าสดใส ทำให้ฟันขาวขึ้นนะคะ ลบเส้นริ้วรอยนะคะ ลบเส้นริ้วรอย ทำได้หมดเลยนะคะ โดยการเลื่อนตรงนี้นะ เลื่อนวงกลมที่อยู่ตรงนี้จ้ะ นี่นะคะ แตะไปที่คำว่าเรียบก่อนนะ แตะไปที่เรียบ แบบนี้ให้เป็นสีเขียวเล็กๆ แบบนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นสีเขียวแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เลื่อนตรงนี้ค่ะ ไปทางขวานะคะ เลื่อนไปทางขวานะ อ่า เห็นไหม น่าจะถูกปรับให้เรียบเนียนขึ้น เห็นไหมคะ ถ้าเลือกสีผิว อ่า ต้องการให้สีผิวเป็นยังไง ถ้ามีคำว่าโปรแบบนี้ไม่ต้องใช้นะคะ เห็นไหมคะ มีคำว่าโปรแบบนี้ไม่ต้องใช้ อ่า สีผิวเราไม่ปรับแล้วกันเนาะ เราไม่ปรับนะคะ แตะเครื่องหมายย้อนกลับนะคะ หรือว่าแตะไปที่ตรงจอก็ได้นะ แตะเครื่องหมายถูกก็ได้นะ แล้วก็แตะไปที่สดใส อ่า สดใสสามารถปรับได้ไม่มีโปรนะคะ เราก็เลื่อนนะ เห็นความแตกต่างไหมคะ อ่า ฟันขาวนะคะ เลือกได้นะ ทำให้ฟันขาวขึ้นนะคะ ลบเส้นริ้วรอยนะคะ แตะไปที่ลบเส้นริ้วรอย แล้วก็เลื่อนเนี่ยค่ะ เลื่อนด้านล่างตรงนี้เนาะ อ่า ลบเส้นริ้วรอยนะคะ ลบขอบตาคล้ำ เห็นไหมคะ เนี่ยเลือกไปทีละอันได้เลยนะคะ เราตกแต่งเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะ อ่า แต่งหน้าได้ด้วยนะ มีเมนูแต่งหน้าด้วยนะคะ มีเมนูแต่งหน้าด้วยลองเลือกดูนะ เมนูแต่งหน้าถ้าตรงไหนเป็นโปร เราไม่ต้องใช้นะคะ เราก็เลือกอันที่ไม่มีโปรแบบนี้นะ ไม่มีสัญลักษณ์โปร แตะไปที่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พี่เบนก็เหมือนแต่งหน้ามากขึ้นเนาะ เห็นไหมเนี่ย เออ ปากแดงขึ้นเห็นไหมคะ ดูหน้าพี่เบนสีแดงปากแดงขึ้นนะ มีปากแดงขึ้นด้วยเห็นไหมนะคะ อันไหนที่ไม่ใช้โปร อันไหนที่ไม่เป็นโปร เราสามารถเลือกได้เห็นไหม ปากพี่เบนแดงขึ้นเหมือนคนแต่งหน้าเลยเห็นไหม อ่า ไม่ได้แต่งหน้าแต่เราก็สามารถแต่งหน้าให้พี่เบนได้ด้วยนะคะ เห็นไหม <laughs> เห็นไหมคะ อ่า ต้องขออภัยพี่เบนนะที่ใช้รูปพี่เบนมาเล่นนะ <laughs> อันนี้เราก็ปรับแต่งแบบธรรมชาติได้นะคะ เนี่ยใส่สีปากนิดๆให้กับพี่เบนแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ พอใจแล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกนะคะ แตะที่เครื่องหมายถูกตรงจุดนี้เลยนะคะ แตะที่เครื่องหมายถูก เห็นไหมคะ คลิปก็จะถูกปรับรีทัชให้หน้าพี่เบนเรียบเนียนขึ้น ปากมีสีสันขึ้นมานิดหน่อยฟันขาวขึ้น เห็นไหมคะ นี่เป็นการปรับแต่งเสร็จแล้วเราพอใจแล้วใช่ไหมคะ เราก็นะคะ สามารถที่จะ อ่า แตะย้อนกลับตรงนี้นะ เพื่อไปตกแต่งในเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ ก็แตะย้อนกลับนะคะ แตะย้อนกลับนะ แตะย้อนกลับมา เราสามารถจะปรับให้ภาพหรือคลิปนี้นะคะ ลดการเคลื่อนไหวหรือการสั่นไหวได้ด้วยนะคะ ก็แตะให้เป็นเครื่องมือปกติก่อนนะคะ แตะออกให้หมดเนาะ แล้วก็แตะไปที่คลิปให้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหานะคะ เครื่องมือที่เป็นการลดการสั่นไหวนะคะ นี่ก็จะเจอตรงนี้ค่ะ เครื่องมือลดการสั่นไหว บางทีเราอาจจะแบบกล้องเราไม่นิ่งหรืออะไรแบบนี้เนาะ หรือมีการสั่นสะเทือนเวลาวิ่งอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แตะไปที่ลดการสั่นไหว แล้วก็ปรับนะคะ ลดการสั่นไหวนะคะ อ่า ที่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เขาจะทำการวิ่งลดการสั่นไหวตรงนี้ จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้ อ่า แบบนี้นะคะ ภาพคลิปวิดีโอเราจะลดการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เมื่อเราพอใจแล้วการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อนี้ดูในคลิปอื่นได้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนรีทัชใบหน้า แล้วก็การลดการสั่นไหวนะคะ ก็ดูกันนะคะว่าคลิปนี้นะคะ เราก็สามารถจะตกแต่งให้สวยงามขึ้นได้ด้วยนะคะ เราก็สามารถจะใช้คลิปนี้นะคะ ไปตกแต่งเพิ่มเติมหรือเอาไปใช้ในการโปรโมทได้เรียบเนียนขึ้นเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราพอใจแล้วเราก็ทำการส่งออกนะจ๊ะ ส่งออกตรงนี้เลย เขาก็จะรันการส่งออกนะคะ จนแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถนำคลิปนี้ไปตัดต่อเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะไปตกแต่งเพิ่มเติมด้วยแอปพลิเคชันอื่น ไม่ว่าจะเป็น Canva หรืออะไรก็ตามนะคะ ก็สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ทันที เดี๋ยวจะในคลิปหน้าจะสอนเรื่องการนำคลิปวิดีโอนี้ไปเพิ่มสีสันกับ Canva กันนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาต อ่า แบ่งปันในเรื่องของการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อจะรีทัชหน้าเราให้สวยงามขึ้นนะคะ จากแอปพลิเคชัน CapCut ซึ่งเป็นของฟรีจ้ะ ขออนุญาตแบ่งปันไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ลองทำกันดูค่ะ